ไอ้เงาะเนี่ยได้ข่าวว่ามันมีวิชาอาคมเยอะแยะ
พูดถึงพี่เงาะ ใครเห็นพี่เงาะมั่งเนี่ย
มันออกไปไหนล่ะไม่เห็นมันเลย
เห็นบอกจะไปหาอาหารยังไม่มาเลย
เหรอโอ้เจ้าเงาะเจ้าเงาะ
พี่เงาะ
เป็นเวลาเดียวกันนั้นเองกับที่เจ้าเงาะป่าบ้าใบ
พี่เงาะ
ก็ออกไปหาผลหมากรากไม้
พี่เงาะ พี่เงาะ
กลัว
โอ้กลัว
กูสิต้องกลัวมึง
โอ้โหนี่ใครเนี่ย
พี่เงาะเป็นไงเซ็กซี่ไหม
นี่เหรอพี่เงาะ
โอ้โหดูสิ
กูนึกว่าคนตกท่อ
พี่เงาะแหมใส่เงินขัดกับผิวเหลือเกิน
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเคลียร์ก่อน
เอ้ยบอกมันไปไกลๆกูเดี๋ยวสีเลอะ
ไอ้ยาเว ดิบาโมนิทาดาดอดีดา
นี่มึงเล่นอยู่ในบ้านมึงเลย
ไอ้ยา ไอ้ยาเว้ย
ไอ้ใจ
ยา
เฮ้ย
แอบ
เขาบอกว่าเขาจับไก่
เฮ้ย แอบไม่ใช่กบเหรอ
ที่แอบอยู่ได้
โอ้ลึกดีแล้วอยู่กินกันมาเนี่ยมีความสุขดีไหมล่ะเจ้าเงาะ
อยู่กัน 4-5 ปีมีความสุขมากเลยครับ
คนละคนแล้วมึงใบ้คนละคนแล้ว ติงตอง
พี่เงาะรถมีข่าวดีมาบอก
มีข่าวอะไร
เด็ดพ่อสิ พูดได้ไหมเนี่ย เด็ดพ่อส่งสารมาบอกว่าจะมาหารจนาไม่รู้ว่ามาเรื่องอะไรอ่ะ
เป็นเวลาเดียวนั่นเองกับที่ท่านท้าวสามนซึ่งเป็น ท่านพ่อของรจนาก็เดินทางมา เพื่อจะมากลั่นแกล้งเจ้าเงาะป่า
เอ้ย ทำไมพ่อกูมียศแค่นี้วะ
โดนโจรปล้น อันนี้ท่านท้าวสามนนะฮะไม่ใช่ละครลิงปกิจ ถึงแล้วพระองค์นี่แหละกระท่อมน้อยปลายนาของรจนาและเจ้าเงาะพะยะค่ะ
ดีมาก
วันนี้เงียบๆนะ
ดูมันเงียบๆ
เราต้องไม่เห็น
ทำไมแป้นปีกมันเก่าจัง
<laughs> ประตูพะยะค่ะ
มีเกี๊ยวชาม
เฮ้ยไม่ใช่ชายสี่
อุ้ยกำลังหิว เคาะทำไมกระท่อมนี้ใช้ออด
ทันสมัยแล้วพะยะค่ะ
ใช้ไฟปั่นอย่างนั้นเหรอ
มีออดอยู่ข้างบนพะยะค่ะ
เอานี่ปุ่มอ่อนหรอกเหรอ
ใช่แล้ว
<laughs> มิอาจทราบได้
ยังโชว์ตัวด้วยยัง
รถจะสวน
รจนา
นั่นใครอ่ะ
พ่อเองลูก
เด็ดพ่อเหรอ
ใช่แล้ว
เด็ดพ่อมาหาพ่อเหรอ
เฮ้ย ก็มาหารจนาลูกรักไงเรา
อุ้ยมาหาลูกเหรอพ่อ
ใช่แล้วลูก
เข้ามาเลยประตูล็อก
ล็อกแล้วให้พ่อเขาได้ไงเรา
open สิลูก open สิ
เปิด แม่พวกคุณตลกกันจริงๆเลย เชิญประทับก่อนพะยะค่ะ
ไรบียอน
กราบเท้าท่านพ่อ
นี่ศีรษะพ่อลูกเอ้ย
โอ้ถึงว่าหัวแม่ตีนแบน
หน้าข้างล่างสิ
ไอ้ง้อไปไหนเนี่ย
อะไรก็อยู่ข้างพ่อไง
ตัวดำอาจจะมองไม่เห็นอย่างนั้นไอ้เงาะใช้ฟันช่วยดีกว่า เห็นไหมเนี่ย ยิ้มสิ ทีอย่างเงี้ยไม่ค่อยยิ้มเลย ต้องมีแรงกระตุ้น
อ้าว ไอ้เงาะเนี่ย
พี่เงาะ
โอ้โหไอ้เงาะ เบิกไป300ซื้อผ้าใหม่ได้แค่นี้เหรอ ฮะ ยาวอยู่ อะไรว่ายาวอยู่
ท่านน่าจะฟังออกคนเดียวนะเพราะท่านบ้านเดียวกับมัน
เอาละ รจนา
อะไรนะพี่คะเด็ดพ่อ
พ่อเดินทางมาเนี่ย พ่อก็ไม่อยากจะเสียเวลามากมาย คือพ่อได้ข่าวว่าไอ้เงาะป่าบ้าใบ้เนี่ยมันมีวิชา
<laughs>
วิชาพ่อวรรณคดีไทยนะไม่ใช่ทางเวียง
เฮ้ยอย่างว่าเราคนอีสานมาพูดมันก็จะลำบาก
ขอโทษด้วยวันนี้กินข้าวเหนียวเกรดซี
นี่
ลิ้นแข็งไปหน่อย ไอ้เงาะ ข้าได้ข่าวว่าเจ้าเนี่ยมีวิชาชาอาคมมากมาย
ใช่
ข้าอยากทดสอบเจ้ากับ3อย่าง ถ้าเกิดว่าเจ้าทำได้ ข้าจะให้เจ้ากับรจนานี่ไปอยู่ในเวียงวัง
โอ้ย
พร้อมยกนครให้ครองอีกครึ่งหนึ่ง
โอ้โห ฟุกแล้วเว้ย
ใกล้กูทีมจริงนะ
ไอ้ผัวมึง
แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้แล้วก็
ทำไมเหรอเด็ดพ่อ
ประหารชีวิตไอ้เงาะเสีย
ประหารชีวิตพี่เงาะ
ใช่แล้ว
ตกลง
อ้าวเฮ้ยไม่สงสารผัวมั้งเออ
ไม่ใช่ชีวิตรถนี่
เอาละไอ้เงาะข้าจะลองภูมิเจ้าทั้ง3อย่างข้าจะให้เจ้าเนี่ยเรียกปลาไม่ข้าเจ้าทำได้ไหม เรียกปลาไม่ข้าเดี๋ยว
ได้สบายมากแล้วเจ้าเงาะจึงร่ายเวทมนต์ เสกปลาไม่กระแถวสามมนต์ทันที เฮ้ย
ชี้ชะ
โอ้เพิ่งเห็นเลยเนี่ยพระองค์
เจ้าเงาะป่าบ้ากึก
บ้าใบ
ข้าให้เจ้าเรียกปลาเป็นๆไม่ว่าจะเป็นปลาขอปลาเข็งหรือปลากีเดิด เจ้าบังอาจเรียกปลากระป๋องไม่ฆ่าอย่างนั้นเหรอ รูปชั่วตัวดำจิตใจยังต่ำทรามฮะไอ้เงาะนี่มันสมควรตายจริงๆทหาร
เฮ้ยค่ะ
เขาเป้าจานด้วย
โอ้ยจะมากินยำปลากระป๋องหรือไง
เดินมาเหนื่อย
เป็นไงพ่ออย่างแรกผ่านไป
อารมณ์ขบขันดี
อุ้ยสุดยอด
แต่ต้องขำกว่านี้หน่อย
อุ้ยหาตึม
ประการที่สองข้าจะให้เจ้านี่ เรียกเนื้อไม่ฆ่าเจ้าทำได้ไหม
สบายมากไอ้เงาะบอกแล้วไอ้เงาะจึงร่ายเวทมนต์เสกเนื้อไม้กับเท้าสามมนทันที ปิ๊งปิ๊ง
อุ้ย
อ้าวมันยังไงกันวะเนี่ย นี่แค่ดมนะเนี่ย
ชี้ช้า
ช้าไปแล้วช้าไปแล้ว
ไอ้เงาะป่าบ้าใบ ข้าให้เจ้าเรียกเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์อะไรก็ได้ เจ้าบังอาจเรียกเนื้อกัญชาไม่ฆ่าอย่างนั้นเหรอ สงสัยสิเป็นเนี่ยอุดรบ่มีเม็ดเลยวะ
เฮ้ยอย่าไปเคิมกับมันพระองค์
เจ้าบังอาจเรียกเนื้อกัญชาไม่ฆ่า รูปชั่วตัวดำจิตใจต่ำซ้ำรจนาถอยออกไป
ไม่ถอย
ไอ้เงาะเจ้านี่มันสมควรตายจริงๆทหาร
พะยะค่ะ
เอาบ้องมา
เฮ้ยผิดกฎหมาย
สิ่งที่ไม่ดี
ท่านจะได้รับความสนุกสนานได้ที่นี่ที่เดียว Right Comedy
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับท่านอยากให้เราถกประเด็นไหนล้อเลียนอะไรนะครับเขียนคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับเราจะจัดให้เต็มที่รับประกันความฮาสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ